ใกล้ปีใหม่แล้ว ซื้อของเล่นมาเพียบเลย อ่ะปีน ติดก่อน ตกแต่งตกแต่ง ฝั่งนี้บ้าง โอ้สูงจังเลย ที่เหลือเนี่ยพันไปเลยได้ไหมเนี่ยขี้เกียจปีนละ <laughs> โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ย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 ยิ่งกลัวความสูงอยู่ด้วยงู นี่แล้วก็มีชุดซานตาคลอสด้วย เดี๋ยวแต่งตัวซานตาคลอสก่อนนะ ใส่เสื้อหอ แดงแป๊ดเลย ไหนดูสิ ได้ยัง วายเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว คราวเบี้ยวอ่ะ <laughs> ติดใหม่ <laughs> ได้ละได้ละ <laughs> จะเอ๋ปากปาก <laughs> ปากโผล่ <laughs> เอาละ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยเกะกะเหลือเกิน <laughs> อ่ะสวัสดีครับเด็กๆพี่ทองดีมาละ เนี่ยทำการจัดสถานที่ เตรียมต้อนรับปีใหม่ละ และเด็กๆล่ะครับเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ปีใหม่กันหรือยัง วันนี้พี่ทองดีมาเพื่อที่จะอันนี้นี่นี่ ไปซื้อของเล่นมา เตรียมเพื่อที่จะรีวิวในปีหน้าให้เด็กๆได้ชมกันอ้อไม่ต้องปีหน้าหรอก เดี๋ยวจะรีวิวกันเลย เนี่ยของเล่นเยอะแยะเลยแต่ว่า เดี๋ยวจะให้เด็กโอ้โหบังหน้าทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยเลือกว่าอยากจะดูพี่ทองดี รีวิวของเล่นชิ้นไหนกันมาขยับมาขยับมามาดูของเล่นกันมีอะไรบ้างโอ้ยแม่นึกว่างูมาฉกซะแล้วนี่ออกไปเลยอ่ะมาดูกันครับ นี่นี่นี่มาดูอันนี้ก่อนเลยเนี่ยไม่ใช่นมเย็นนะเนี่ย <laughs> นี่เป็นยางพาราเดี๋ยวปีนี้พี่ทองดีจะสอนเด็กๆทำแม่พิมพ์หล่อปูนปลาสเตอร์ระบายสีกัน นี่หนังสือก็มีเพียบนิทานก็มีคำถามกวนๆก็มีแล้วก็นี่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 มีหนังสือผีด้วยโอ้ยไม้แม่นาคกับปอบเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ แล้วนี่ไข่อะไรเนี่ยอืมอ๋อไม่รู้เหมือนกันน่ะ เขาเรียกไข่อะไรอ่ะอืม ไหนดูสิ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยอืม มีช่องอะไรด้วยเนี่ยอืม แต่อันเนี้ยรู้เนี่ย เขาเรียกไข่ขี้เกียจ อืมเนี่ย ใครอยากจะให้พี่ทองดีรีวิวไข่ขี้เกียจเนี่ยเนี่ยมันนอนสบายอยู่บนไข่เลย <laughs> อ่ะก็บอกมาก็แล้วกัน นี่เป็นเอ่ออะไรอ่ะ <laughs> ถามคนขายเขาก็ไม่บอกอ่ะ แต่ดูเหมือนจะเป็นสลามสลามที่อยู่ในไข่อ่ะ นี่ Slimy Monster นี่ <laughs> เป็นเจ้าปีศาจน้อยสลามอ่ะ อ่าแล้วนี่ก็หลอดดูดยึกยือยึกยือ <laughs> นี่เห็นไหมในแบบเขาหล่อใช่แต่หล่อสู้พี่ทองดีไม่ได้หรอก <laughs> นี่ไข่แช่น้ำ <laughs> เอาไข่แช่น้ำแล้วมันจะมาฟักเป็นไดโนเสาร์เนี่ยพอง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 อ่าอ้าวกลับหัวกลับหัวนี่ไงเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็แช่น้ำแช่น้ำอ่าน่าสนุก ของคนไทยก็มีนี่เครื่องปั้นดินเผาโบราณบ้านเชียงอืมเป็นยังไงอ่ะ แล้วก็นี่อ่าไม้กลายเป็นหิน มีอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้ เดี๋ยวเปิดก็รู้ ใครอยากรู้ก็พิมพ์มาบอก นี่กระเป๋าน้อยน่ารักก็มีนี่ เอาไว้ทำเองนะเนี่ย เด็กๆผู้หญิงคนไหนอยากดูพี่ทองดีทำกระเป๋าสวยๆแบบนี้ก็พิมพ์มาบอกนะครับ เด็กผู้ชายก็มีนี่เรามาต่อเครื่องบินกันดีไหมอ๋อเจ๋งไหมล่ะ สวยเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ตัวฉีดปูดปูดปิดปิด <laughs> ซื้อมาเตรียมฉลองปีใหม่อ่ะ อ่ะแล้วนี่ก็ชุดแป้งโดโดนัทอ๋อเอาไว้ทำสนุกสนุก อันนี้เป็น อะไร <laughs> อ๋อชุดเคลเคลเป็นดินปั้นนี่ เอาไว้ทำเออเป็นคัพเค้กแล้วก็กาแฟนี่อ๋อมีคุกกี้ด้วยน่ารักดี และนี่ก็คือของเล่นที่พี่ทองดีไปเดินซื้อมาเพื่อเด็กๆนี่ของเล่นทั้งหมดเนี่ยของซานต้า <laughs> บอกได้คำเดียวว่า หมดไปเยอะ <laughs> อ่ะละครับเด็กๆพี่ทองดีได้ทำการแนะนำของที่จะรีวิว ให้เด็กๆได้ชมกันไปละเนี่ยแหละของทั้งหมดนี่แหละรีวิวปีหน้าทั้งปี <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวกันเลยเอาเป็นว่า เด็กๆได้เห็นของกันไปแล้ว อยากให้พี่ทองดีรีวิวชิ้นไหนก่อนแล้วก็ พิมพ์ข้อความมาบอกกันข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ อืมเดี๋ยวจะรีวิวตามใจเด็กๆเลย หรือถ้าใครอยากให้พี่ทองดีทำอะไรสนุกแปลกๆแล้วก็พิมพ์มาบอกอืม แต่ก็อย่าให้มันน่าอายมากนักนะ <laughs> อายเจ้าบ้านเขา <laughs> เอาละครับ ขอบคุณเด็กๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงสิ้นปีนี้ ที่กดติดตามและดูคลิปของพี่ทองดี พี่ทองดีก็จะพยายามหาความสนุกสนานมากมายมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย เอาละ เดี๋ยวพี่ทองดีจะไปนั่งเฝ้า หน้าจอคอมพิวเตอร์นะ ดูว่าเด็กๆพิมพ์มาว่าอยากจะเล่นอะไร และจะรีบรีวิวให้เด็กๆดูกันเลย เอาละครับตอนนี้ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเด็กๆเลยก็แล้วกัน Merry Christmas และสวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกๆคนครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ อืม ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะ อืม ไปละ